อันนี้ก็ เปรตฝี นี่เป็นผู้หญิงนะ คือไม่ฝีขึ้นตามตัว น้ำเหลืองน้ำหนองไหลแล้วก็ เหม็นเน่าทีเดียวเลย พอเหม็นมันก็เรียก อีกาปากเหล็ก อันนี้ไม่กินเองแต่ว่าอีกามาลุยเลย อีกาปากเหล็กมาดูดมันดูดโอเลี้ยงเลยกินเข้าไป บุพกรรมเนี่ยไปทำอะไรมา ตอนเป็นมนุษย์ มีอาชีพเป็นคนทรงเจ้าเข้าผี
อ้าว
เรียกวิญญาณมาพูดคุย
โอ้
เป็นผู้หญิง นี่ทำท่าเหลือเกินเลย in character น่าดู เข้าถึงอารมณ์
ครับ
แล้วก็ชื่อเสียงโด่งดัง ปรากฏว่ามีผู้สนใจ ไปเรียนเชิญมาเลย บอกว่าอยากจะพูดคุยผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ย ช่วยไปร่างให้หน่อยเถอะ อ๋อได้ มาเลย มาแล้ว มาเลย นั่นก็สองคนสามีภรรยาก็ พี่นอกพี่เทาอะไรเอาอกเอาใจอะไรต่างๆผมมาถึงก็ไล่คาถาเลย มาแล้ว แต่ผีไม่ได้มาหรอก ไม่มีใครเข้า เมื่อเรียกไม่มานี่ เป็นตัวเองเลยดีกว่า แกล้งว่าวิญญาณนั้นมาเข้าไง พูดง่ายๆคือหลอกลวงนั่นแหละ ไม่ได้มาเข้าจริง โอ้สามีภรรยาก็สั่นโอ้ ตาย ประกาศนามมาจากไหนอะไรเงี้ยก็คุยกันไปเรื่อย นั่นก็ว่าไปเรื่อย นี่ก็มีศรัทธาขึ้นมาเลย มีศรัทธา คนทรงเป็นอย่างนี้เอามาดูอีกทีหนึ่ง ตายแล้วก็ไปเป็นเปรตฝี มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลคลุ้งกลิ่นเหม็นเรียกอีกามา ผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสคล้อยตาม ที่จริงคล้อยตามไม่น่าจะมีผลนะ ไม่น่า แต่คล้อยตามจนกระทั่ง หมกมุ่นเมามัว แล้วก็ใจมัวหมองตอนใกล้ตาย และพอตายไปแล้วก็ เป็น หลากหลาย